คลิปนี้นะคะ ครูพิกุลจะมาให้เทคนิคเคล็ดลับ ถ้าคุณอยากรวย มั่งคั่ง มีความสุข มีอิสรภาพ และได้ใช้ชีวิตในฝัน แบบไม่ต้องฝันเกิดขึ้นจริง ในโลกแห่งความเป็นจริง ครูพิกุลอยากบอกว่าเทคนิคเคล็ดลับนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ หยุด วิ่งไล่ล่าตามหาเงิน นะคะ เพราะคนส่วนมากจะอยู่ในฝั่ง ยอมทำทุกอย่าง หรือยอมเสียทุกอย่างเพื่อออกไปไล่ล่าตามหาเงิน มันเป็นทางที่ผิดค่ะ เพราะการทำแบบนั้นอาจจะทำให้คุณรวยได้ แต่คุณไม่มีความสุข หรือคุณไม่มีอิสรภาพถูกต้องไหมคะ แต่การที่เราจะได้ทุกอย่าง มันมีทางค่ะ มีคนตั้งมากมายที่เขาทำสำเร็จและเขาทำได้นะคะ ออกมาแบ่งปันออกมาแนะนำ เราจงเลือกต้นแบบนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเรียนรู้ลงมือทำเราก็จะได้แบบเขา ครูพิกุลก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ตัดสินใจเรียนรู้ลงมือทำแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จจึงเอามาแบ่งปัน เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ยอมรับแก้ไขในข้อเสียของตัวเองหรือข้อผิดพลาดนะคะ และทำตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทำธุรกิจที่ตัวเองรักสนุกมีความสุขนะคะ